สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The moment chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
จากที่ทุกคนเห็นหน้าปกนะคะ ก็รู้แล้วว่าเราจะมา reaction อะไรกันคะ เจ้
New Project ของ Be On Cloud นะคะ ซึ่งถ้าใครได้ดูคอนเสิร์ตก็จะเห็นแล้ว และใครที่ได้ดูใน TikTok หรือว่าแอปพลิเคชันใดๆ Twitter นะคะ ก็จะแตกแต่แล้วว่ามาพี่มายอาโปนะคะ พี่มายอาโป
ใช่ พี่ใหม่อโป
มีหนังพีเรียดนะคะ ทุกคนก็รอติดตามดูในปีหน้านะคะ ซึ่งคำว่ามายอาโปมีหนังพีเรียด
อืมคือมันยังไม่ใช่ชื่อหนังไง
เอ่อเมเจอร์ใช่ไม่ใช่หนังแต่เมเจอร์ไปแล้ว
ใช่เบเจอร์ไปลงแล้ว
เออ โอเคว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในจะเป็นไงบ้างแต่เราเคยเห็นแล้วละแต่ว่าเราก็จะเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะคะที่ระลึกว่าเคยดู
ใช่
teaser เรื่องนี้นะคะ ไปกันค่ะ
โอ้
มึงรู้ป่ะตอนแรกกูคิดว่าเป็นโฆษณาการบินไทย แบบที่อยู่ในคอนเสิร์ตอะ
แต่ตาสวยมาก
เบียร์
แล้วตอนอยู่ในคอนเสิร์ตแบบเสียงกรี๊ดดังมากแบบมาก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 
เออ ใช่มันดูใหญ่เกินมากเลยอะกูนึกว่าแบบการบินไทยเป็นสปอนเซอร์ <laughs> เบียร์ข้าวกูตกใจ
ใจเย็นนะสาว
แต่ชฎาขึ้นหัวกูขนลุกแล้วนะตอนอยู่คอนเสิร์ตอะเอ้ยแต่อันนี้
ใช่ เราดูแบบหุ่นดิแล้วดูท่านั่ง ท่านั่งไม่ธรรมดานะ ตอนอยู่ในงานคอนเสิร์ตไม่ค่อยเห็นนะ ดูท่านั่งเห็นปะ
เออ
สุดยอด
เหมือนองค์จะลงเลยเนาะ
นี
เอ้ย่ แต่อันนี้มันเป็นของวันที่หนึ่งนี่
เฮ้ย ทำไมเขาถึงต้อง
แล้วตอนแรกอ่ะกูกำลังอยู่ใครวะ
อืมอืมอืมทำไมเขาถึงต้องทาตรงสีดำวะ อันนี้ไม่รู้ เพื่อให้เสียงมันก้องขึ้นเหรอ ทุ้มขึ้น
เจนกูก็ไม่ได้เรียนวิชานาฏศิลป์แบบ
อ๋อ อยากรู้ไงแล้วก็ตั้งคำถาม อุ้ย สวยมาก
แต่ซาวสองวันจะแตกต่างกันนะ
เอาเหรอ
ซาววันนี้กับเดี๋ยวจะให้ดูคลิป
เนี่ยเนี่ย วันแรกอะฉันไม่เห็นว่าคนนี้คือใครเว้ย
เอ้ยหรือวันอันนี้คลิปวันที่สองวะ
เฮ้ยหรือว่าฉันเห็นแต่ว่าฉันไม่นี่วะ เออ ในอันนี้จะคลิปวันที่สองหรือเปล่า แต่ตอนแรกวันแรกอะฉันไม่เห็นพี่บาส
อยากรู้ว่าเขาจะทำเรื่องอะไรอะแต่อีกอันหนึ่งไม่มีไม่มีที่แต้มตรงกลองอีกด้านหนึ่งอืมอยากรู้เลยอะโรงภาพยนตร์แล้วทุกคนก็อ้าวอย่างนี้
อืม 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 เขาเอาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อันนี้คลิปตัวที่สองนะ
เออ
เนี่ยซาวต่าง
อืม
เออซาวต่าง
อืมอืม
แต่อันเนี้ยซาวกูคิดถึงเสือนี้วันที่สองวะแต่อันเนี้ยพอซาวเนี้ยขึ้นอ่ะฉันคิดถึงพวกแบบ The Gifted อ่ะ
อืม
กูนึกว่าจะไปหาอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยยิ่งใหญ่อยู่นะชอบอันเนี้ยมันเหมือนถือกำเนิดอะมึงมันแบบรูเออซาวต่างจริงด้วยใหญ่ซาวนี้ใหญ่กว่าแต่แบบซีรีส์วายกูก็มีอะไรที่แบบว่าเป็นพีเรียดสักทีอะหรืออันนี้วะที่กูดูใช่อันนี้แหละ
เอา
อืมอันนี้แหละ
อืม
ตึงน่าจะอันนี้วันที่สอง
แต่ของอืม
คือน้องคนสาวบอกว่าไปดูซาวเลยนะว่าแบบซาวมันแตกต่างกันเลือกว่าจะเอาอันไหนกูแบบเอาอันไหนคืออะไรวะซาวแตกต่างกันคือตอนแรกไม่ได้ดูคือตอนแรกเหมือนเข้าไปดู
อ่าฮะ
แล้วเอ้ยตอนแรกยังไม่ได้ดูอีกคลิปนึงแต่จำอีกคลิปนึงได้ที่อยู่ในคอนเสิร์ต
อ่าฮะ
แล้วก็ซาวมันแตกต่างกันเหรอวะแล้วพอมาเรามานั่งจับกันตรงนี้จริงๆอ่ะเออซาวมันต่างกันมากอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ว่าของฉันอะคือฉันรู้สึกว่าคลิปเนี้ยมันน่าจะตัดใหม่ปะเพราะว่าตอนคอนเสิร์ตวันแรกอะอันนี้ยืนยันจริงๆว่าฉันนะไม่เห็นบาสนะคือเหมือนบาสอะเป็นเป็นมาเหมือนมาแค่ปากอะแต่ว่าเหมือนแบบไม่ได้เห็นทั้งหน้าเออแล้วอันเนี้ยเขาน่าเขาน่าจะตัดใหม่แหละเออคิดว่านะมันก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าฉันคือตอนแรกอะฉันเจอแค่ไมค์กับอาโปฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยเป็นหนังกับเป็นหนังของไมค์กับอาโปเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอวันที่สองอะพอมันมีภาพหลุดออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ปอนขอไว้ว่าให้ลงหลังจากวันที่ยี่สิบห้าเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคนลงอ่ะฉันก็เห็นแบบเห็นหน้าบาสเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยแบบเออว่ะเออมันมีพี่บาสลงมาเล่นด้วยอะไรประมาณเนี้ย
เห็นเออเออ เออเออ อืม เออเออ แต่ Be On Cloud เรารู้สึกว่าเป็นค่ายค่ายทำซีรีส์หรือค่ายทำเออเป็นค่ายที่กำเนิดใหม่ที่เรารู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างที่ซีรีส์วายจะแหกกฎซีรีส์วายหลายอย่างอะไปตลอดเวลา
อ่ะฮะ ใช่
อ่ามาเฟียมาก่อนก็มาเฟียมาแล้วทำมาตรฐานได้สูงมากอะไรเงี้ยหนังพีเรียดก็มามาอีกแล้วก็เดี๋ยวไม่รู้แต่ยังไม่รู้ยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรอันนี้มันมันจะเรียก
ใช่
teaser ได้ไหมหรืออะไรได้ไหมแต่แบบว่านิดแค่นิดนึงอ่ะมันก็ยังแบบก็ขนลุกแล้วว่าแบบก็ยังจะมีหนังพีเรียดที่กำลังจะมาฉายในปีหน้าอะไรเงี้ยเออรู้สึกเขาจะฉีกกรอบตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบไม่ให้อยู่ในกรอบของเอ่อวายปกติที่จะอยู่แค่นักเรียนนักศึกษาแล้วอะไรเงี้ยเออ
อืม ใช่ อืมอืมอืม
ถึง
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นวายไหมด้วยไงอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันว่ามันจะเป็นวายด้วยไหมเข้าใจปะเออก็คิดอยู่ว่าว่ามันจะไปทางนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ หรือมันจะมีผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ว่า
คือเราก็ยังไม่ได้ทันได้พูดเนี่ยเพราะว่าคือเราไม่รู้อะไรเลยเราเรารู้แค่นี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นการฉีกกฎที่ดีว่าเอ้ยมันเป็นการเล่าเรื่องของการย้อนยุคอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่วายกูก็รู้สึกว่ามันต้องมีตัวผู้หญิงขึ้นมา
อ่ะใช่นั่นแหละประมาณนั้น
เออใช่มันก็เลยแบบมันก็เลยทำให้ผู้ชมคิดไปทางนั้นว่ามันอาจจะเป็นอันนั้นก็ได้แล้วก็เราอยากถ้าถามว่าเราคาดหวังอยากเห็นอะไรเราเราไม่รู้ว่าเขาจะไปแนวไหนแต่ว่าคุณเจนก็ได้แบบไปดูดูบ้างแล้วเนาะว่าทุกคนก็แปลเป็นเป็นเป็นเรื่องอะไรนะเจน
อ่าอ่าใช่ใช่ เหมือนมีคนบอกว่าอีเหนาก็คือเหมือนพี่บาสอะเหมือนเล่นเป็นอีเหนาส่วนอาโปอะเหมือนเล่นเป็นจะมีตัวละครหนึ่งในภาษาไทยนี่แหละแต่ฉันน่ะจำจำชื่อตัวละครนั้นไม่ได้เป็นชื่อสอเสือขึ้นต้นนะสัตยาอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาบอกว่าเป็นหนุ่มที่สวยที่สุดในยุคนั้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาแบบหุ้ยบทบทนี้มันเหมาะกับอาโปมากแล้วทุกคนอะคือตีไปทางนั้นหมดเลยฉันก็เลยแบบเหรอวะจริงเหรอวะแล้วกูแบบจริงเหรอวะอีเหนาอีเหนาเป็นยังไงวะกูยังจำเนื้อเรื่องไม่ได้เลยแบบต้องขอโทษครูภาษาไทยที่สอนเรามาด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ อ๋อ เออเรียนมา แล้วก็กลับไป
ตอนนี้คืออยากจะโทรหาแบบว่าอาจารย์สอนภาษาไทยมากชื่อป้าเจษอยากโทรหาป้าเจษมากว่าป้าเจษคะเรื่องอีเหนาเป็นยังไงคะอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ คือไงคะเออแล้วก็ต้อง search Google มานิดนึงแต่ว่า
ใช่
ถ้าทางเราอ่ะเราอยากเราอยากให้เขาเขียนใหม่เลยอ่ะแต่ไม่เราไม่รู้ว่าเป็นอีเหงาหรืออะไรไหมก่อนที่จะมีคุณอ่าคุณเจนจะมาบอกว่าเป็นจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องนั้นอีอีเหงาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะอ่ะ
เรารู้สึกว่าเราอยากได้สอบสวนอ่ะเราอยากได้ผีอ่ะเราอยากได้ดราม่าเราอยากได้คืออะไรก็ได้ในสามสี่ข้อเนี่ยให้มันอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ให้ทำใหม่เลยเพราะว่าเรากลัวว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแม่งจะมีดราม่าเรื่องแบบวัฒนธรรมอันสูงส่งแล้วไม่สามารถเอาลงมาเล่นได้ทำไมวะวัฒนธรรมมันต้องมันต้องอยู่คำฟ้าหรือไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายแล้วก็คือแบบถ้าไม่งั้นก็เขียนบทใหม่แล้วก็แบบตัวทุกตัวละครมันเป็นแค่เรื่องสมมุติอะไรก็ก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยหรือไม่เราก็อยากเห็นเอ่อผู้ชายที่อยู่ในในอดีตอะถ้าถ้าเขารักกันอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม อืม
คนอดีตเขาเขาคุยกันยังไงวะเขาประนามขนาดไหนเขามีคำพูดอะไรไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องจะมีไหมหรือว่าจะไปเป็นอินเหงาเลยอะไรเงี้ยเออก็เลยแล้วเราค่อยไปดูใน
reaction ยังไง
Be On Cloud New Project ใหม่ของ มายอาโป นะคะทุกคน
ถ้าเกิดสำหรับฉันนะถ้าฉันไม่ได้ฟังจากแบบคนอื่นที่พูดใน Twitter หรือว่าใน TikTok หรือว่าใดๆก็ตามอะไรเงี้ยถ้าในมุมมองฉันฉันรู้สึกว่าเอ่อชอบการนำเสนอของเขาที่ว่าเอ้ยออกมาเป็นในเรื่องของนางรำกับเครื่องของดนตรีฉันก็เลยรู้สึกว่าเออเขาอาจจะเล่นผ่านเกี่ยวกับดนตรีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเออเป็นในเรื่องเกี่ยวกับวงดนตรีเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีการอย่างที่พี่จีบอกอาจจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในวงดนตรีนี้หรือเปล่าในช่วงอดีตอะไรประมาณนี้อืม
อืม อ่า เอออันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันแบบมันทำให้ฉันนึกถึงเปิงมารแล้วก็เปิงมานแล้วก็กำไลมาศกำไลมาศวิลาศจับใจอันนี้ก็เลยแบบมันจะไปเป็นผีเลยไหมหรือว่าอะไรเลยไหมเออโหมโรงอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ๋ออ๋อใช่ เออเออใช่ใช่ อืม โหมโรง เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ
นึกขนลุกเลยแล้วก็ดนตรี ดนตรีเสร็จอะเรารู้สึกว่าหรือเขาจะใส่ไปเป็นแบบปรมาจารย์ดนตรีฆ่าคนได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแต่ฉันละรู้
กูแบบ
รู้สึกว่ามันจับต้องได้นะหมายถึงว่าถ้าทำเกี่ยวกับ
เอาไปฆ่าคนอะ
ไม่ไม่ถ้าทำเกี่ยวกับว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเสียงเพลงหรือว่าเต้นกินรำกินอะไรประมาณเนี้ยมันดูแบบว่ามันดูมีอะไรน่าค้นหามากขึ้นอ่ะเออดีว่ะ
เออ เออ เออก็ต้องรอดูอะต้องรอดูว่าเขาจะไปทางไหนแล้วและหรือว่าเขาจะไปเชื่อมโยงกับ
ใช่ ใช่
วรรณกรรมอะไรอะไรเงี้ย
แล้วแบบอาโปอ่ะมึงเล่นพีเรียคือแบบดีมากจริงๆต่อให้อาโปเล่นบทอะไรก็ดีหมดแหละอือหือใช่ลูกกูเก่ง
อ๋อ <laughs> เออ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปรอติดตามกันนะคะในพุทธศักราชหน้านะคะว่า
อ่า
สำหรับ New Project นี้จะเป็นอย่างไรสำหรับ Be On Cloud นะคะ
ใช่ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ The moment chill มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างเกี่ยวกับ มายอาโปมีหนังพีเรียดแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างว่ามีความคิดเห็นยังไงว่าทุกคนต้องการแนวทางไหนหรือว่าทุกคนคาดหวังอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้ แล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของทั้งสองคลิปไว้ด้านล่างก็สามารถกดเข้าไปดูแล้วกด subscribe ได้ค่ะสำหรับวันนี้ The moment chill ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย